เกมเศรษฐีคือเกมการแข่งขันที่ผู้เล่นจะได้รับ coin ในบัญชีเท่าๆกัน เมื่อเริ่มการแข่งขัน ผู้เล่นจะต้องใช้ coin เพื่อลงทุนในที่ดินและสามารถลงทุนสร้างบ้านและโรงแรม เพื่อเก็บค่าเช่าที่มากขึ้น จากผู้เล่นหมายเลขอื่น ที่มาหยุดบนที่ดินของตน ถ้าผู้เล่นหมายเลขใดไม่มี coin พอชำระค่าเช่า หรือรายจ่ายใดๆที่เกิดขึ้นระหว่างการแข่งขัน ผู้เล่นหมายเลขนั้นจะถูกกำจัดออกจากการแข่งขันในเกมทันที เพราะเราเข้าใจเมื่อจำเป็นต้องใช้เงิน เวลาเป็นสิ่งสำคัญ MBKG Smart Property Loan ขอเสนอสินเชื่อที่สะดวกรวดเร็วชัดเจน และไม่มีต้นทุนแอบแฝงเพียงสมัครบนเว็บไซต์ของเรา ท่านจะได้รับเงื่อนไข Pre-Approve ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at MBKG หรือ Facebook MBK Guarantee 무궁화 꽃이 피었습니다.